เนี่ยค่ะสาวอีสานมาฮอดหน้าโรงเรียนแล้วเด้อค่ะโรงเรียนบ้านน้ำฮูค่ะ สิเอาเสื้อมาให้น้องน้องขุนเนาะค่ะเนาะเด็กชายเพ็ญเพชรเนาะค่ะเนาะพ่อเพิ่นฝากมาให้เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะค่ะเนาะเป็นวิดีโอนะลูกเนาะน้องน้องขุนแม่นของลูก น้องขุนได้รับเสื้อกีฬาแล้วเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวนั่นลูกโชว์เลยก็ได้ ลูกโชว์ลูกออกมาโชว์ก็ได้ชอบไหมอะแมนยูเนี่ยครับ ใช่สีที่ลูกอยากได้หรือเปล่า เอาถือคนละตัวถือคนละตัว ถือคนละตัวสีแดง สีแดงจะมีสองแบบนะลูก
ไปเรียกโคตรเยอะเลย
เนี่ยนะ
โอ้โคตรเยอะ
เนี่ยนะคะ
ที่เขียนได้
อันนี้มาส่งเสื้อให้แล้วนะคะคุณพ่อน้องคุณพ่อฝากมานะลูกคุณพ่ออยู่ที่ไหนบุรีรัมย์ ใช่ไหมครับเออเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูว่า
โอ้
ทั้งห้องเลยโอ้นี่คุณครูไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
ค่ะลูก อันนี้คือห้องเรียน อันนี้คือห้องเรียนแล้วดูอะไรกันล่ะลูกนะนะ
ดูหนัง
เหรอ อ๋อดูหนัง อันนี้ปออะไรนะลูกป.4เหรอคะ อันนี้สาวอีสานมาส่งมอบเสื้อให้น้องเพนเพชรน้องขุนเนาะ ค่ะพอดีพ่อฝากมาให้ นะคะ ถ้าใครอยากเห็นตัวเองไปดูในช่อง YouTube เด้อ ติดตามหรือยัง ฮะ
ช่องอะไรครับ
อีสานหลงปายเหนือค่ะ
กดเลย
กดเลย แล้วจะรู้ว่าคือช่องไหนแล้วกลับไปบ้านไปติดตามกันด้วยนะแต่ละคนรู้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ได้ทุกคนเลยวันนี้นะ ฮะ อีสานหลงปายเหนือ
อีสานหลงปายเหนือ
ค่ะ ลองพิมพ์ดูค่ะลองพิมพ์ ลองพิมพ์เข้าไปดู เนี่ยค่ะ ลูกชอบดูกันไหม YouTube อ่ะดูเรื่อยๆอยู่ใช่ไหม
ดูครับ
จะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวแล้วก็ที่กินนะคะแล้วที่กินไอศครีมมาเห็นแล้วลองเข้าไปดูน้องไอเดียร้านไอเดียเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เที่ยวหลายๆที่
เยอะ
ทำไว้ ฮะ ปายค่ะอีสานหลงปาย อีสานหลงปายค่ะพิมพ์เข้าไป
แล้ว นี่ไง
ใช่ ติดตามเลยครับไอ้ยาโอ้ยเก่ง
ครูไม่ติดตามครับ
อ๋อเหรอคะ ของใครของมันเนาะคุณครูลงอีเมลไว้ค่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปติดตามที่บ้านก็ได้ อันนี้เปิดดูได้ ลูกเปิดดูได้ว่าลูกจะดู
ไม่อยู่ไหน
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสาวอีสานมีโอกาสได้มาโรงเรียนบ้านน้ำฮูค่ะนี่น้องๆนะฮักทั้งนั้นเลยค่ะ เอาขอมือแน่ขอมือแน่แต่ละคนเอาขอมือแน่ค่ะ อันนี้โรงเรียนอะไรคะ อยู่อำเภออะไรคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะเรียนอยู่น้ำฮู น้ำฮูมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะบ้านน้ำฮู ค่ะ
น้ำร้อนน้ำร้อนค่ะ
น้ำพุร้อนเนาะค่ะเนาะ
อยู่ในน้ำไม่ได้เยอะไปสักหน่อย
แล้วที่วัดน้ำฮูเนี่ยคะมีไหม มีวัดน้ำฮูด้วยเนาะ อ๋อ
อยู่ใกล้ๆนี้
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ สวนส้มด้วยเหรอลูก
มีค่ะ
น้ำฮูที่เที่ยวเยอะเนาะ
ส่วนเอ๊ะ สระน้ำ
ค่ะ
สระน้ำก็มี
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเองเนอะกลับไปติดตามเดี๋ยวจะลงคลิปให้
ก็มาเข้ากับหวัง
เนาะปล่อยเลยใช่ไหมชั่วโมงนี้ชั่วโมงว่างแล้วค่ะเนาะ เออ อ่ะโอ้ยเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะมื้อนี้สาวอีสานมีโอกาสได้มาเที่ยวโรงเรียนบ้านน้ำฮูไหมค่ะมึงดู อันนี้ปอหยังก็ลูกป.4ทับหยังลูก อ๋อป.4เฉยๆเนาะไม่มีทับเนาะค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ เด็กๆน่ารักมากเลย เดี๋ยวไปดูตัวเองในช่อง YouTube เด้อเดี๋ยวจะลองให้ดู อันนี้เด็กๆโรงเรียนบ้านน้ำโฮค่ะ ค่ะ